สวัสดีครับเอ่อวันนี้ หลังจากที่ห่างหายไปนาน ขอโทษขออภัยด้วยครับ มัวแต่เร่งงาน หลายอย่างเลยครับก็เลยไม่ได้อัดไว้ให้ดู คิวแน่นมากครับช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาถ่าย วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ดูครับ คันนี้ก็เป็นหกหนึ่งศูนย์รุ่นสามครับ ก็ลองเครื่อง warm ไว้ครับ ติดเครื่อง warm ไว้ครับก็เครื่องนิ่มดีครับ ของคุณพี่อาคมนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับทางร้านก็ จะเร่งทำให้ครับ ชุดทรงชุดสีก็ช่างกำลังเอาไปทำสีอยู่ครับก็ ประกอบไม่นานครับถ้าได้มาก็ อาจจะเห็นเป็นคันเร็วๆนี้ครับ ก็รอชุดเพลาหน้าเอาไปเช็ค ทำบูชทำเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรใหม่ก็เดี๋ยวเอามาใส่ตามครับ เพลาหน้าคาราโลครับ ก็ ไม่ได้อัปเดตเป็นอาทิตย์เลยครับก็ขออภัยด้วยครับ ก็ยางก็ใส่กระทะแล้วครับเหลือเอายางไป ขับไปที่ร้านถ้าประกอบเสร็จก็ขับไปที่ร้านแล้วก็งัดยางใส่ใหม่ครับ ให้ฟังเสียงเครื่องครับเสียงนิ่มมากครับ หลังจากฟิตระบบใหม่แน่นทั้งคันนะครับ พวกไดสตาร์ทหม้อน้ำเนี่ยเราก็ อันนี้เอาเป็นของที่อู่ลองก่อนนะครับยังไม่ได้ใส่ตัวนี้ให้นะครับ ก็เราก็ใส่ของอีกแบบหนึ่งให้ครับของที่ว่าสภาพดีเหมือนของใหม่เลย อาจจะเป็นของใหม่เลยก็ได้ครับ ใส่ของใหม่ให้เลยครับเป็นไดสตาร์ทไดชาร์จ เอ่อพวก หม้อน้ำก็เปลี่ยนใหม่ครับ ตัวนี้ก็ใส่รองเครื่องไว้เฉยๆครับยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่ ก็เสียงนิ่มดีครับ ให้ดูน้ำครับ น้ำวนดีนะครับ ก็โอเคครับระบบ ก็เมื่อกี้ช่างก็เพิ่ง ลอง ติดเครื่องวันนี้แหละครับเพิ่งจะลองติด หลังจากเติมน้ำมันไฮดรอลิกเติมน้ำมันเครื่อง ก็ลองได้เลยครับ เครื่องนิ่มมากครับ ก็เดี๋ยววอร์มไปเรื่อยๆครับถ้ามีเสียงเข่งนิดหนึ่งก็เราเปิดฝาตั้งวาล์วให้มันเข้าที่ครับ ก็รถใหม่ฟิตใหม่ธรรมดาครับก็ระบบยังไม่เรียบร้อยดี ก็ต้องวอร์มติดเครื่องไว้รันเครื่องไว้ครับสักวันสองวัน แต่โอเคก็โดยรวมก็โอเคครับสภาพก็ เสียงนิ่มดีครับ พวกเกียร์พวกลูกปืนต่างๆไม่มีหมุนไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงคลอนนะครับ ก็ทำสีไว้นานเลยฝุ่นขึ้นนิดนึงครับก็เลยดูไม่ไม่สะอาดสะอาดหน่อย ขออภัยด้วยครับ ช่วงนี้ก็ติดคิว เยอะพอสมควรครับก็เลยไม่มีเวลาถ่าย ก็วิ่งซื้ออะไรวิ่ง ลงกลึงบ้าง แล้วก็เล่นงานลูกค้าที่จะส่งสิ้นเดือนนี้สองคันครับ สิ้นเดือนนี้กับต้นเดือนน่ะประมาณสองสามคันครับแล้วก็กลางเดือนหน้า <coughs> ให้ฟังเสียงเครื่องครับผม ก็นิ่มดีครับ เดี๋ยวจะเร่งให้ฟังครับ นิ่มดีมากครับ อันนี้เสียงไม่ได้ใส่ท่ออากาศก็เลย เสียงเป็นไอดีดูดปกติครับไม่ต้อง ไม่ไม่เป็นไรครับตัวนี้ ก็ยังไม่ได้ใส่ระบบกรองอะไรก็ยังไม่เรียบร้อยดี ตัวนี้ก็เตรียมส่งรอตู้แอร์สิ้นเดือนนี้ครับมาติดตั้งให้ ก็ระบบก็โอเคหมดแล้วครับ หกหกสี่ศูนย์ เทอร์โบครับ ส่วนตัวนี้ก็หลังจากประกอบแล้ววิ่ง test test ดูแล้วเอ่อพบว่า เฟืองมันเป็นเฟืองเกียร์ใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเอ่อคนละยี่ห้อกันมันก็เลย มีเสียงครับแต่ว่าไม่หอนนะครับแค่มีเสียงนิดๆหน่อยๆแล้วก็แก้ไขให้เรียบร้อยครับ ก็รอเฟืองเกียร์ครับสั่งมาเปลี่ยนเป็นชุด ให้เข้ากับยี่ห้อเดียวกันครับ เคล็ดลับนะครับ ต้องใส่เฟืองยี่ห้อเดียวกันนะครับ แนะนำลูกค้าทุกท่านครับถ้ามีปัญหา ก็คิดไว้ซะเลยว่าถ้าอะไรตัวคนละยี่ห้อเนี่ยก็หอนแน่นอนครับหรือไม่ก็มีเสียง อ่า อันนี้ก็ระบบเรียบเครื่องอะไรก็โอเคหมดแล้วครับเหลือแค่ว่าเปลี่ยนเฟืองเกียร์ตัวเดียวก็เรียบร้อยครับ ให้เป็นยี่ห้อเดียวกัน ก็เสร็จส่งประมาณต้นเดือนหน้าครับตัวนี้หกพันหก นี่หกสี่ศูนย์ก็ ใกล้จะเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่ตู้แอร์มาใส่ ช่างตู้แอร์ก็ยกมาวางเรียบร้อยก็ เตรียมส่งได้เลย พวกนี้ก็อุปกรณ์เราก็พ่นสีไว้แล้วนะครับ เตรียมใส่กับรถได้เลยถ้ารถเสร็จเรียบร้อย ก็แปลกๆตาดีครับสีม่วง ลูกค้าสั่งแบบไหนก็ได้ตามใจครับเราจัดให้ คันนี้หกสี่ศูนย์ ของลูกค้าจากบัวใหญ่ ก็ทำเครื่องอะไรก็ระบบเรียบร้อยแล้วครับชนเหลือแต่ ลอกสี พอดีรอคันนี้ออกก่อนครับค่อยทำการลอกสีทำสี ระบบก็ ตัวนี้เป็น Ford ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ครับ ก็รื้ออะไรรื้อทุกอย่าง ครับ รื้อทุกอย่างล้างไว้แล้วครับเตรียมอะไรประกอบครับ Ford ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด หกสี่ศูนย์ คันหน้านิวครับ คันนิวก็เอาไปเช็คอยู่ครับเช็คทำลูกปืนทำบ่าทำตัวรับน้ำหนักใหม่ครับให้มันแน่น ส่วนคันนี้ก็ ของคุณพี่ เอ่ออยู่บ้านเดียวกันครับ ตำบลตะกูครับบ้านสนวน บ้านสนวน จากที่สั่งหกหกสี่ศูนย์ เอ่อทางร้านแจ้งว่าคิวนานไปครับ ถ้าไม่อยากรอก็เอาคันนี้ได้ครับ ลูกค้าเปลี่ยนใจก็จัดคันนี้แทนครับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส บอดี้เดียวกับหกสี่ศูนย์นะครับแต่ว่าคราวหน้าเขาจะเป็นเอ่อคาราโลแปดน็อตเหมือนหกหนึ่งศูนย์ รูปร่างเขาก็เลยเป็นหกทรงหกหนึ่งศูนย์ครับ หัวแตงโม ราคาก็ให้พิเศษครับให้ลูกค้าเท่ากับราคาที่เขาจองหกสี่ศูนย์ครับเพราะว่า อ่าพิเศษจริงๆครับ คันนี้ก็ ธรรมดาก็มันมีหลักแปดนะครับเพราะตัวนี้เป็น second hand อันนี้ก็เป็นหกหนึ่งศูนย์รุ่นสามครับของคุณอา อยู่ขอนแก่นครับคุณอากุ้งครับ ประกอบก็เปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ฝนตกครับก็เลยมีคราบดินมีอะไรนิดหน่อยก็เดี๋ยว หลังจากเช็คระบบเก็บงานเก็บอะไรเรียบร้อยก็ล้างให้สะอาด ครับ คันเร่งเท้าชุดใหม่ เร่งมือชุดใหม่ ไดสตาร์ทไดชาร์จเราใส่ของใหม่หมดครับ กระทะล้อใหม่ครับ ยางใหม่หมด ระบบทุกอย่างเรา เป๊ะๆหมดแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเดินแป๊บ น้ำมันใหม่ครับให้ดูสวยงามเป็นแป๊บสแตนเลส อ่ามันจะได้ดูสวยครับ ชุดดันหน้าดันหน้าต่างๆเนี่ยก็ ทำสีไว้เตรียมประกอบแล้วครับ ก็ทำไว้ ครับ นี่ก็เป็นเสื้อสูบที่รื้อครับ ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ก็เตรียมส่งลงกลึงครับตีปอกใหม่ ลูกสูบใหม่หมดเหมือนเดิมครับมาตรฐานที่ร้าน อ่า หกหกหนึ่งศูนย์ ปั๊ม เอช เอ โตหัวฉีดเตี้ยเนี่ยมีสองคันนะครับ เป็นรถที่ จอดไว้ครับมัน สภาพก็บอดี้สวยครับแต่ภายนอกไม่สวย อ่าดูเหมือนจะ เผินๆก็บางคนก็ว่าซากรถนะครับจริงๆแล้ว ไม่ใช่ครับ ข้างนอกนี่ขี้เหร่ครับเราไม่สนใจครับ เพราะว่ายังไงเราทำใหม่มันก็เหมือนใหม่ครับเปลี่ยนบางโคลนเปลี่ยน เช็คฝากระโปรงทำใหม่มันก็เหมือนใหม่ครับสำคัญตัวนี้ครับ ตัวเครื่องครับ ตัวเกียร์ครับ ท่อนท้ายครับไม่มีแตกร้าวแล้วก็ สบายสบายใจครับ อ่าขัดรถให้ลูกค้าครับก็คือ มาสภาพไหนก็ช่างเราทำให้เหมือนใหม่หมด ครับผมให้เข้าใจ ตัวนี้เป็นรถ เก่านอกครับเดิมที เพราะว่า ทางร้านเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นหกหนึ่งศูนย์ตัว เอ ครับตัวเนี้ยเป็นเกียร์แปดคูณสี่แต่ว่าทางร้านเขาใส่เกียร์กลางให้ลูกค้าแต่เป็นเกียร์หกคูณหก ถ้าลูกค้าที่ว่าสนใจรุ่นนี้ก็ถ้าไม่ซีเรียสเกียร์ให้ตรงรุ่นก็ไม่เป็นไรครับใช้ได้เหมือนกัน ก็ราคาก็จะถูกกว่าหกสี่ศูนย์ไอ้หกหนึ่งศูนย์เต็มตัวเต็มแบบเกียร์เกียร์ตรงรุ่นนะครับ ก็จะถูกกว่าเกียร์ตรงรุ่น ก็ถูกกว่าประมาณ สองหมื่น ครับถ้าเป็นเกียร์หกคูณหก ธรรมดาเราขายอยู่ สี่แสนห้าหมื่น ถ้าเป็นหกหนึ่งศูนย์ตัวเต็มเกียร์ตัวเต็ม แต่ถ้าจะเป็นตัวนี้ก็เช็คใหม่เบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ สี่แสนสามหมื่น ครับ เป็นเกียร์หกพันหก แต่ว่าใช้เหมือนกันครับใช้ดีเหมือนกัน ถ้าไม่ซีเรียสอะไรเพราะข้างในเฟือง พวกเราเกียร์ต่างๆก็คล้ายๆกันครับไม่ต่างไม่ต่างกันมาก ต่างกันแค่เสื้อเกียร์ภายนอกโค้ดรหัสเฉยๆครับ ถ้าการใช้งานไม่เกินไม่เกินกันครับ อุปกรณ์สวยนะครับติดรถมาเนี่ยของคายเฮงหลีครับ ชุดใบมีดสวยครับ เบ็ดเสร็จทำเสร็จก็อย่างที่ว่าครับเล่มทะเบียนพร้อมยางใหม่ บังโคลนใหม่หลังคาใหม่ เช็คทั้งคันใหม่ครับ เกียร์ท้ายระบบไฮดรอลิก ระบบเกียร์ระบบเครื่องทำใหม่หมดครับ ยางเปลี่ยนใหม่หมดครับกระทะล้อ มีสองคันครับถ้าลูกค้าสนใจก็ สั่งจองได้ครับเราก็ทำให้ เป็นตามลำดับคิวไปครับ ปั๊ม เอช ดี โตครับเครื่องตัวนี้แรงครับเครื่องรุ่นสามครับ อ่าเกียร์ท้ายก็ตรงตรงรุ่นครับเกียร์ท้ายไอเครื่องท้ายแต่เกียร์เป็นหกพันหกทั้งสองคันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเดิมเดิมทีอย่างที่ว่าครับเป็นเก่านอกมา ทางร้านเขาก็ใส่เกียร์หกพันหกให้มา เกียร์นอกเป็นเกียร์แปดคูณสี่ครับเกียร์ข้างเกียร์ตู้แอร์ครับมันใช้ไม่ค่อยได้เหมือนบ้านเรา แบบนี้คล่องกว่าครับ อ่ายังว่างสองคันครับตัวนี้หกหนึ่งศูนย์ ราคาสี่แสนสามหมื่นครับเบ็ดเสร็จ พร้อมส่งพร้อมเล่มทะเบียนครับเช็คใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคันครับ สนใจก็สั่งได้ครับสภาพไม่ต้องซีเรียสครับว่ามาแบบนี้เดี๋ยวดูตอนเสร็จอีกทีครับเหมือนรถใหม่แน่นอน นี่ก็เป็นผานที่ว่าที่เราทำไว้ครับผานสีม่วงครับเตรียมใส่ให้ลูกค้า เปลี่ยนใบใหม่เช็คลูกปืนเช็ค คัดท้ายสปริงใหม่ครับ สีม่วงคันสีม่วงของคันหกหกสี่ศูนย์ครับอันนี้ก็เป็นหกพันหกครับ ผานหกใส่หกพันหกครับตัวนี้ ใบใหม่หมดครับใส่ใบ ซี เอ็ม ที อย่างดีครับ ไม่เอายี่ห้อถูกครับเราใส่ของ ให้ลูกค้าใช้ได้อีกหลายปีครับ เอายี่ห้อถูกบางทีมันไม่มีคุณภาพครับ ก็ห่างหายไปนานครับก็เลย คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ ให้ดูโดยรอบ โดยรวมเลยครับว่าตอนนี้เรา ไม่ค่อยจะว่างเพราะว่า อย่างที่แจ้งไปครับ เร่งงานให้ลูกค้าอยู่ครับ ตอนนี้ก็ติดจอง สิบสาม คันครับขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยครับที่ว่าไว้ใจทางร้านเรา ครับ สนใจรุ่นรถแทรกเตอร์รุ่นไหนก็โทรมาสอบถามคุยกันได้ครับแนะนำได้ ยินดีให้คำปรึกษาครับ ซื้อไม่ซื้อกันอีกเรื่องครับแต่ได้คุยกันปรึกษากันนะ ดีกว่าครับ ลูกค้าบางท่านเป็นมือใหม่ บางทีไม่มีความรู้เกี่ยวกับรถเราก็แนะนำได้ครับไม่ได้ว่าหลอกลูกค้าให้ไปซื้ออย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีครับ เราแนะนำตามความ ตามความจริงครับไม่มีข้อเท็จ ก็คือแนะนำไปใช้งานแบบไหนแล้วก็แนะนำรุ่นนั้นรุ่นนี้ว่าเหมาะแบบไหนสภาพแบบไหน ก็ให้มันประหยัดงบลูกค้าที่สุดครับ ราคาแรงราคาสูงราคาเบาราคาถูกๆก็เริ่มต้นตั้งแต่ราคา หกพันหกร้อย ครับ สามแสนกว่าบาท ถ้าเป็น ห้าพัน ก็ สามแสนต้นๆครับ ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด เพลาเดียว สองเพลาหกหกหนึ่งศูนย์รุ่นสามก็เริ่มต้นที่ หกแสนกว่าบาทครับ อ่า บางท่านบอกว่าเออ ราคา สี่ห้าแสนก็มี ก็ลองดูครับ ผมไม่ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรครับก็ลองไปซื้อมาใช้ดูครับ ก็อาจจะดีก็ได้ครับของถูก แต่ราคาอย่างนั้นผมแนะนำคือ อย่างทางร้านอามาก็ราคาทั่วไปอย่างอย่างท้องตลาดครับ เอามาซ่อมไปซ่อมมาก็ พอๆกับซื้อเหมือน ซื้อสำเร็จเหมือนกับซื้อทางร้านนะครับไม่ต่างกันมาก ทางร้านทำให้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดีกว่าเราไปเสียเวลาซ่อมเอง อย่างนั้นดีกว่าครับแนะนำอย่างนั้น ลูกค้าบางท่านก็ถามมาดูที่อู่ ก็บอกสนใจ เป็นตามสภาพเช็คแล้วไม่ทำสีมันก็ ไม่มีประโยชน์ครับทำเช็คแล้วพร้อมใช้แล้ว ถ้าซื้อไปบางท่าน คนแถวบ้านเขาอยากเห็นอยากอะไรซื้อไปแล้วทำไมเป็นรถเก่าไม่ทำสีมาเช็คแล้วจริงหรือเปล่าไม่รู้อย่างเงี้ย มันก็ ไม่ค่อยอยากทำให้ครับเพราะมันดูไม่ดีครับเดี๋ยวจะทางร้านจะจะเสียเอาครับ ว่าซื้อรถไม่ดีมาให้มาใช้งาน ก็เป็นไปได้คือซื้อแบบให้ทางร้านบิวให้มันเต็มร้อยดีกว่าครับจะได้ เอ่อพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องไป ทำสีทำอะไรอีกทีหลัง ก็หมดตังค์ไปอีกครับ หมดงบประมาณบานปลายครับไม่จบ เพลาหน้าเหมือนกันครับเพลาหน้าลูกค้าก็ถามมาเยอะหกหกหนึ่งศูนย์รุ่นสาม หกพันหกเนี่ยใส่เพลาหน้าได้ไหม ผมแนะนำก็คือขายทิ้งครับขายรถเก่าทิ้งแล้วซื้อรถที่เป็นสองเพลาดีกว่าครับ เพราะว่าหนึ่งคือเพลาหน้าคาราโดถ้าจะใส่ของเก่านอกเนี่ยมันก็หลักแสนครับสองสามแสนครับ สองแสนกว่าบาทครับถ้าเป็นเก่านอก second hand ที่เขาถอดออกมาจากรถที่ว่าตัด ตัดแยกชิ้นขาย ก็ราคาสูงครับถ้าทำเสร็จไปรวมค่าเบ็ดเสร็จเสื้อท้ายก็ต้องเปลี่ยนครับ เสื้อท้ายเปล่าก็สองสามหมื่นห้าแล้วครับจนเสื้อเก่านอกอย่างถูกๆเนี่ยสามหมื่นสามหมื่นห้าเลยครับ เฟืองท้ายก็ต้องเปลี่ยนครับเฟืองท้ายเดือยหมูบายสีสองเพลาก็ต้องเปลี่ยน บานปลายครับไม่จบ แนะนำซื้อรถใหม่ครับเราทำ แปลงเพลาหน้าใสก็เหมือนได้รถอีกคันหนึ่งครับดีกว่า ก็ซื้อรถสำเร็จดีกว่าครับ ราคาพอกันกับที่ว่าเราจะแปลง แนะนำอย่างนี้ดีกว่าครับลูกค้าถามมาเยอะ โอเคครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ